อาเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรมฟังธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงจ้ะ ขอเสียงไม่ขึ้นอีกจักนิดหนึ่งก็ได้ ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ญาติโยมหน่อยหนึ่ง ที่ให้รอคอย มาหลายเถื่อละแต่ว่าก็ยังหลงอยู่ โอ้ยว่า โซเฟอร์เหลียวพิษเถื่อเดียวไปเจ้าหอดใส่บ่เนี่ย หาทางกลับมาเกือบบ่ได้ เลยไปจนหอดบ้านได้บ่เนี่ยเขาบอกลงทงลงท้ามา มานำทางคอนกรีตจักถือบ่ถือโค้งหน้าโค้งหลัง อัน อีนางจีพีเอสมันก็บอกอยู่ มันก็บอกคิดบอกเถอะ โอ้ยมึงจะพากูไปใส่นออีลาเลยวะ จบเชื่อรถออกมาได้ มาจากว่าโมโหอะไรเถื่อแล้วก็ยังหลงอยู่สนอกว่า ธรรมดาบทเทียงนะ แล้วก็ขอ โอกาสขอเวลาจากพอสมควร แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยอีก ธรรมาบ่ค่อยบ่ค่อยเต็มที่ปานใด ที่แล้วว่าสิโทรมาขอเพิ่นยกเลิกว่า แต่ว่าคือว่ารับปากเพิ่นแล้วมาได้สำได้ก็มาเอาแต่เนาะ เพราะในช่วงหางานต่อกันเกือบเสมอ เทศงานปริวาสงานปฏิบัติธรรม เทศไปเทศมาละซอดจังเนี่ยมันใหญ่เมื่อยหมอยไปห้วยวะ มันสิตายตัวเนี่ยวะ เนี่ยเดี๋ยวพอสามสิบนาทีได้คอเศร้า ก็เลยบ่ค่อยเต็มที่ปานใด ธรรมามันมีโรคประจำตัวอยู่หัวใจหัวใจมันเต้นผิดจังหวะ บางเทื่อก็มันถือไม้สายหรือว่าคลื่นไฟฟ้า บางเทื่อมันสิมาสอดกันกับ คลื่นหัวใจมันเต้นบางเทื่อมันก็สิ หยุดเต้นไปชั่วขณะ แล้วมันก็เป็นตาตายง่ายเลยเนาะ พอได้มันสอดป้าบเนี่ยมันหมอยลงไปมัน เดี๋ยวนึงมาเทศอยู่เดี๋ยวร้อยเอ็ดนี่นะ พอเทศเทศไปสินะป๊าบมันนึง เดี๋ยวเมื่อจับขอบธรรมาสไว้เว้าต่อหน่อยนึงแล้วก็ขอเศร้า คือเราได้ ทุนแล้ว โรงพยาบาล จุลิเวชมันที เอาโรงพยาบาลเขาตรวจคืนหัวใจนั่นนี่เขาว่ามันช็อตมันไม่ได้พักมัน อันนี้ก็เลยว่า พอได้สำเร็จเอาเนาะพอได้มาเห็นหน้า พอได้มาทำบุญนำ แต่ว่าก็ ให้เป็นธรรมะนะ ให้เป็นธรรมะจังไดวะที ให้เราเห็นว่าร่างกายสังขารนี่มันบ่เที่ยงมันบ่เป็นของเฮา ถึงแม้ว่าเฮาสิ บ่ทันเฒ่าทันแก่หลาย แต่ร่างกายมันก็เป็นร่างของโรค แต่ว่าอย่าว่าการปฏิบัติธรรมนี่บางเทื่อมันต้อง มันต้องเริ่มต้นที่โตเฮา พุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าให้เฮาเบิ่งเจ้าของเบิ่งตนเอง เบิ่งแต่ในร่างกายสังขารที่มันเป็นร่างของโรค ที่เฮาต้องดูแลรักษาสุขภาพ ถ้าว่าชีวิตเฮาเนี่ยมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ว่าคันเฮายังมีชีวิตอยู่นี่พุทธเจ้าเพิ่นก็ว่า ชีวิตเฮานี่ถือว่าได้ลาภอันประเสริฐ อันนี้ฟังแล้วเฮาต้องรู้จักแยกแยะทำความเข้าใจเด้ พระเจ้าว่าพุทธเจ้าสอนให้เฮาปล่อยเฮาว่าง บ่ให้เฮายึดมั่นถือมั่น พระยาพุทธเจ้าจะว่าการได้เกิดมากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ คือการได้ลาภอันประเสริฐ แต่ว่าพุทธเจ้าก็ยังคือให้ปล่อยให้ว่างบ่ให้ยึดมั่นถือมั่น บ่ให้หลงในกายในการเกิด อันนี้มันก็สิมีอยู่สองส่วนที่เราต้อง ต้องทำความเข้าใจ คือชีวิตเรานี่ เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร คือเรายังมีกิเลสอยู่ คือร่างกายเรานี่ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมันบ่เที่ยงมันมีความทุกข์มันเป็นร่างของโรค แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่า เราก็ต้องรักษา เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด เลยจากหันไป เขามันรักษาบ่ได้ หรือว่าบ่สามารถที่สิ ดูแลได้จนเฒ่าจนแก่จนสิตาย อันนี้เขาก็ต้องปล่อยวางให้มันได้ เขาที่ต้องบ่ยึดมั่นถือมั่นพอสุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องจากโลกนี้ไปจากกายนี้ไป อันนี้ยังเป็นเรื่องที่เขาต้องต้องใส่ปัญญาต้องพิจารณา ที่กล่าวว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภอันประเสริฐ พอเขาได้เกิดมาแล้วเนี่ย เขาสิต้อง รู้จักรักษาตนเองดูแลตนเอง เพื่อให้กายเขานี่ สามารถที่จะได้ทำคุณค่าหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศลสร้างประโยชน์ สร้างสติปัญญาให้กับตนเอง อันนี้คือหนึ่งที่สำคัญ พอกันเราบ่เข้าใจตรงนี้เนี่ย ชีวิตที่เขาเวียนว่ายในในวัฏฏะสงสารนี่ เขาอาจจะไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือว่า ไปอยู่ใน อบายภูมิ หรือว่าแม้แต่เกิดมาใหม่ก็ด้วยบาปด้วยกรรมก็อาจสิบ่สมบูรณ์ เหตุเฮาเป็นคนทุกข์ยากลำบากหรือว่าพิกลพิการหรือว่าโง่เขลา เป็นคนพาลบ่มีสติปัญญา อันนี้ยังเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุด ภัยในวัฏสงสาร มันเป็นภัยที่ยิ่งใหญ่ ที่เฮาว่ามีคนสั่งเฮามีคนเกลียดให้เฮามีคน ใส่ร้ายอิจฉาริษยา หรือว่าเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าเขาคิดสิทำลายทำลายเฮาจังได๋ก็แล้วแต่ละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยในระดับหนึ่ง แต่ว่าภัยที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นภัยที่มันสำคัญกว่านั้น คือภัยคือความโลภความโกรธความหลง ที่มันสินำพาเฮาไปทำบาปไปทำชั่ว พาเฮาไปตกนรก พาเฮาไปเวียนว่ายตายเกิดที่มันสิทุกข์กว่านี้บ่ฮู้เท่าใด ที่เฮาสิต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่บ่ฮู้เท่าใด ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่เห็นศาสตร์ก่อนบ่เห็นศาสตร์หน้า แต่ว่าด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ อันนี้ก็ชัดเจน ถ้าเราเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าละเฮาบ่ต้องสงสัยเรื่องบ่นั้นดอกเพราะว่าหยัง เพราะพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเฮาเห็นบาปที่เฮาต้องละ เพราะว่ามันเป็นเหตุแห่งทุกข์ พุทธเจ้าสอนเนี่ยเฮาเห็นบุญที่เฮาต้องสร้าง เพราะมันเป็นเหตุแห่งความสุขเป็นที่เพิ่ง พุทธเจ้าสอนให้เฮาเข้าใจที่เฮาต้องปล่อยต้องว่าง บ่ให้เฮายึดมั่นถือมั่น เพราะว่ามันเป็นการนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์บ่ต้องว่าว่าศาสนา บ่ต้องว่าว่าศาสตร์ใด ศาสตร์นี้ละมื้อนี้ละ ปัจจุบันนี้ ถ้าเราสามารถละชั่วได้เฮาก็บ่เดือดร้อนเฮาก็บ่มีปัญหา ในอนาคตที่สิเกิดผลแห่งความทุกข์ ถ้าเราทำดีได้เฮาก็มีความสุขในปัจจุบันอิ่มใจสุขใจ สามารถทำให้เกิดประโยชน์มีคุณค่า ในการเป็นอยู่ร่วมกันคือกันกับสวรรค์บ่ทันตาย ถ้าเราปล่อยว่างได้ เกลียดให้ผู้ใดก็ปล่อยว่าง สร้างให้ผู้ใดก็ปล่อยว่างอิจฉาให้ผู้ใดก็ปล่อยว่าง บ่เอาความชั่วคนอื่นมาให้เฮาเป็นทุกข์ ปล่อยว่างความรู้สึกที่มัน บ่พออกพอใจหรือว่าบ่หลงกับสิ่งที่เฮาพออกพอใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นเหตุ อาจจะนำเฮาไปสู่ความทุกข์ก็ได้ ถ้าเราสามารถเข้าใจสามอย่างนี้ ชาติก่อนก็บ่ต้องสงสัยชาติหน้าก็บ่ต้องสงสัยเพราะว่าหยัง เพราะว่าเราเห็นในใจเฮา แล้วเฮาได้ผลในชีวิตเฮา เฮาละชั่วเฮาก็บ่ทุกข์บ่เดือดร้อน เฮาทำดีเฮาก็มีความสุข เฮาปล่อยวางได้เฮาก็บ่ทุกข์ อันนี้บ่ต้องเอานรกสวรรค์มาขู่ บ่ต้องว่าว่าเฮาตายแล้วต้องไปพิสูจน์หยังหรือว่าจังไดก็แล้วแต่ละ เพราะว่ามันเกิดผลกับจิตใจเฮานี่ แต่ก่อนอาตมาก็สงสัย แล้วก็ บ่มั่นใจ ว่านรกมีบ่สวรรค์มีบ่ หรือว่าตายแล้วสิได้เกิดบ่ พุทธเจ้าเพิ่นว่า ถ้าเราตัดความลังเลสงสัยได้ มันก็จะเป็นการเปิดทางไปสู่ความพ้นทุกข์ คือว่าสงสัยในหลักธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าที่เพิ่นตรัสที่เพิ่นแสดง ให้เราได้เข้าใจถึงความจริงของชีวิต คืออริยสัจ คือทุกข์ หรือว่าเหตุแห่งทุกข์หรือว่าการดับทุกข์หรือว่าทางที่เราสินำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ เมื่ออาตมาบรรลุธรรมได้แต่ว่าอาตมาปฏิบัติไปปฏิบัติไป แล้วจนมีความเชื่อมั่นว่าโอ้ ก็เฮาได้เข้าใจว่า การละชั่วเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ เฮาที่ต้อง ละให้ได้ เพราะว่ามันเป็นเหตุแห่งความทุกข์มันเป็นเหตุแห่ง อย่างที่เฮาที่ได้รับผลจากความชั่ว แล้วก็ความดีเนี่ยมันดีมันมีคุณค่า เวลาเฮาเฮ็ดดีทำดีเวลาทำประโยชน์ หรือว่าเฮาทำอะไรที่มันถูกต้อง มันก็สามารถนำเฮาไปสู่ความเจริญ ถ้าเฮาปล่อยวางได้บ่โลภจนเกินไปบ่โกรธจนเกินไปบ่หลงจนเกินไป อยู่ในทางสายกลาง เราพยายามละสิ่งเหล่านั้นให้หลายที่สุด ผลนี้มันเกิดขึ้นทางจิตใจเป็นอย่างไร เฮาก็สิละความทุกข์ได้เป็นลำดับเป็นลำดับ เฮาอาจจะบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเป็น พระอริยะขั้นใดหรือว่าเฮาสิเป็นบ่เป็น ก็ให้เฮาได้ฮู้ว่าเฮาละทุกข์ได้ แล้วเฮาสามารถที่สิอยู่แบบ บ่เดือดร้อนใจหลาย ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตสิเป็นนักบวชสิเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นโยม การเฮาละชั่วได้ทำดีได้ปล่อยวางได้ ก็ได้ในระดับขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบเทียบได้ การเฮาเฮ็ดได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าจิตใจเฮานี่โน้มไปสู่ความพ้นทุกข์ คือความเป็นพระโสดาบัน ละได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พระสกิทาละได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พระอนาคาคันเราสามารถปล่อยวางได้หมด เฮาก็อาจจะเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ ซึ่งบ่ได้มีป้ายเขียนมาบอกหรือว่าบ่ต้องมีผู้ใดทำนาย เฮาจะทำงานอยู่ในบ้าน มีครอบมีครัวมีผัวมีเมีย หรือว่าเป็นข้าราชการหรือว่าทำงานเป็นหยังก็แล้วแต่ คนจนจนถึงเศรษฐี ทาสสีจนถึงพระราชา สามารถที่จะเข้าถึงธรรม ในการที่จะละทุกข์ปล่อยวางได้เพราะแตกต่างกัน พุทธศาสนาจะเป็นศาสนาที่มีความพิเศษ คือบ่ได้ปิดกั้น หากผู้ใดสามารถมาละชั่วได้สามารถมาทำความดีได้สามารถปล่อยวางได้เขาสิได้ประโยชน์หมดตั้งแต่ปัจจุบันนี้ แล้วก็จะเป็นเหตุไปถึงภายภาคหน้าแล้วก็จะเป็น ทางที่นำไปถึงที่สุด ฉะนั้นเราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต อาตมาได้กล่าวเบื้องต้นว่า ชีวิตเฮานี่เฮาได้ลาภอันประเสริฐคือเฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ว่าเฮาจะรักษาเจ้าของจังได การรักษาสุขภาพนี่เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะ พุทธเจ้าก็ยังมีการพิจารณาปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง นิโสจีวรังเสนาสนัง คีลนาเพศปัจจัย อันนี้คือการบริหารกาย เฮากินจังใดนอนจังใดนุ่งห่มจังใดยารักษาโรคที่เฮาต้องดูแลสุขภาพ อันนี้คือการปฏิบัติธรรม เพื่อว่าให้มันขาดบ่ให้มันเกิน ให้มันพอดี เพื่อว่าให้เจ้าของลำบากแต่ว่าก็บ่ให้เฮาหลง ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตอันนี้ก็คือรักษาสุขภาพอันนี้คือการปฏิบัติธรรม จากหันเฮาก็ รักษาใจ เรียกว่าสามารถขัดเกลา โรคทางใจ คือความทุกข์เหตุแห่งความทุกข์มันเกิดมาจากหยัง มันโลภ มันอยาก มันโลภคือมันแบบได้แล้วก็บ่พอได้แล้วก็เอาไปใส่ในทางที่บ่ดี โลภแล้วว่าแล้วมันอยาก ในความอยากเนี่ยมันอยากรวยอยากมั่งอยากมีได้บางคนก็ มีแล้วแต่ว่ามันถึงยังอยาก อยากให้คนอื่นเอาใจอยากให้คนอื่นตามใจ อยากให้คนนั้นเป็นจังซั่นอยากให้คนนี้เป็นจังซี่ มาเถอะมันก็เลยบ่ได้ดังใจมันก็เลยมีความทุกข์อีกเป็น พอความอยาก เกิดความบ่พอใจความโกรธ ความรู้สึกที่เกลียดกัน อาฆาตพยาบาทกันหรือว่าอิจฉาริษยากันอันนี้เหตุแห่งความทุกข์ จนเฮามาหลงมันเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นว่าอันนั้นก็ของเฮาอันนี้ก็ของเฮาพุทธเจ้าก็ยังมีธรรมะ เป็นคำตอบสุดท้าย เราเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับคืออย่าง อนัตตา เฮาบ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้คำตอบสุดท้ายของชีวิตเฮาเนี่ย เฮาต้องเข้าใจว่าที่สุดแล้วเฮาต้องพลัดพรากที่สุดแล้วเฮาต้องจากที่สุดแล้วเฮาต้องตาย ให้เฮาเข้าใจว่าเฮาบ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ คันเฮาเป้าหมายของชีวิตตรงนี้ เฮาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ กูว่าเกิดมาต้องตายนี่ คันยังบ่ฮู้จักความอยู่นี่ก็จักสิว่าแนวใดล่ะ บ่ฮู้จักความแนวใด ฮู้ว่าเจ้าของเกิดมาต้องตายก็ยังพากันไปทำชั่ว ยังบ่ฮู้จักทำความดี ยังบ่ฮู้จักฝึกหัดขัดเกลาเจ้าของฮู้จักปล่อยจักวาง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจากสุดท้ายแล้วมันก็เอาหยังไปบ่ได้ เฮาที่ต้องรักษาเจ้าของ ให้ชีวิตเฮาได้ประโยชน์ที่สุด บ่ให้เป็นโทษ การที่เฮาบ่ให้เป็นโทษก็คือละชั่ว การที่เฮาจะได้ประโยชน์คือทำดี การที่เฮาบ่ให้เจ้าของทุกข์คือปล่อยว่าง ฉะนั้นคำตอบนี่ถือว่าเป็นอย่างที่ชัดเจน บ่ต้องไปเบิ่งพิสูจน์สวรรค์นรก บ่ต้องไปเว้าถึงการแบบระลึกชาติได้หรือว่าทำนาย หรือว่าผู้นั้นเป็นจังซี่ผู้นี้เป็นจังซี่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่จิตใจเฮา แค่ว่าเฮานี่สิพิจารณาบ่ แล้วเมื่อเฮาได้เข้าใจแล้วเฮาสิปฏิบัติบ่ หาว่าเฮาทั้งหลายนี่ เฮาฮู้หมดบางคน อาจจะฮู้ว่าอาตมาหรือว่าบางคนก็บ่ฮู้หมดก็ฮู้ว่าชีวิตเฮานี่มันมันเป็นจังได ธรรมะ ทั้งเทศน์ทั้งสอนทั้งฟัง แต่ว่าเฮาสิเอาไปพิจารณา หรือว่าไปศึกษาไปปฏิบัติในการที่จะขัดเกลาตนเองน้อยหลายปานใด หลักการปฏิบัติ มันคือเฮาก็บ่มีเวลาพอที่ไปอ่านพระไตรปิฎกทุกหน้าไปจำทุกบท หรือว่าต้องไปเรียนบาลีให้เฮาแตกฉาน ผู้ใดมีปัญญาผู้ใดมีเวลาอันนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาแต่ว่าเฮานี่บางเทื่อความจำมันบ่ได้ ความเพียรมันบ่พอ หรือว่าสติปัญญามันบ่ได้ พอสิมีอิหยังคักปานนั้น แต่ว่าเฮาก็พอเฮ็ดได้เฮ็ดหยังล่ะ ให้เฮาได้มีศีล ให้เฮาได้ศึกษา ในการที่เฮาสิ มีศีล มีสมาธิ เจริญสติเจริญปัญญาเฮาจะมาฝึกนี่ ถ้าผู้ใดบ่สามารถมารักษาศีลได้ เฮาก็มาให้ทาน ให้ทานแล้วถ้าบ่เว้นบาปรักษาศีลได้รักษาอยู่วัดก็ได้อยู่บ้านก็ได้ มีเวลาก็ภาวนาปฏิบัติเจริญสมาธิพิจารณาธรรมการที่เฮาสิเข้ามาสู่การปฏิบัตินี่มันคือมันบ่ได้สลับซับซ้อนอย่างไรดอก ให้เฮาได้ สำรวมระวัง กายวาจา จนที่ส่งผลไปถึงจิตใจ ก็ง่ายให้มีศีล ไหลหนักแน่นตั้งมั่น ในการเป็นอยู่บ่หวั่นไหว เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ละ ในการทำความดีในการภาวนา เพื่อให้มันเกิดความสงบในองค์กรรมฐานพิจารณาให้เกิดสติให้เกิดปัญญา สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้จังไดบัดนี้ มันก็ต้องพิจารณา พิจารณาไผพิจารณาเจ้าของนี่ เอาอย่างมาพิจารณา อนิจจังทุกขังอนัตตา พุทธเจ้าตรัสในส่วนสุดท้ายที่เรียกว่าปัจฉิมโอวาท ก่อนที่พุทธเจ้าจะตาย เพื่อให้มรดกที่สำคัญที่สุด กับภิกษุ มรดกนั้นว่าจังได วยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เธอทั้งหลายจง ทำความเพียรเผากิเลสละเนี่ย สังขารเนี่ย เรียกว่าความหลงความยึดมั่นถือมั่นในกายเนี่ยให้มันได้ อืม เพราะว่าการที่เราได้หลงได้ยึดมั่นหรือว่าปรุงแต่ง ในการที่เราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้เรามันเป็นเหตุ ให้เราได้เกิดความหลงเกิดความยึดมั่นถือมั่น หรือว่า เป็นเหตุที่นำเราไปเกิดกิเลสตัณหาต่อไปอีก ฉะนั้นสังขารร่างกาย จึงเป็นสิ่งที่เราต้องละ เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา เพื่อว่าเธอทั้งหลายเนี่ยสังขารนี่มันบ่เที่ยงเนี่ย เฮ็ดอะไรจึงจะเกิดความสงบละ ในการที่บ่ให้เฮานี่เขาไปยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายที่เฮานั่งอยู่นี่นี่ คันเฮา สามารถพิจารณาธรรมะก็คือกัน ร่างกายเฮาเนี่ยมันสำคัญอีหลีเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่ที่เฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดสิหาสิได้สิดีสิมีสิรวยนี่ คันเฮาบ่มีแค่หนึ่งคือหยัง ร่างกายเฮาเนี่ย คันเฮาตายเนี่ยเอาเอาซื่อๆเนี่ย เรียกว่าร่างกายมันเป็นโรคเป็นภัยร้ายแรง เวลาบางเทื่อมันเสียดายเสียดายเลยไม่ใช่อาตมาเนี่ย บางเทื่อนี่ เมื่อคืนมันโอ้ยเวลาแค่ชั่วโมงหนึ่ง สามสิบนาทีเฮาก็เว้าบ่ได้ แทนที่เฮาสิเว้าให้มันได้เทศมันได้เกิดประโยชน์ แต่ว่าบางเทื่อเฮาไปเล่นเอาไปคุยเอาไปเว้าพื้นเอาไปสนุกสนานหมู่ตัวใดใส่มันไปดูที่ตัวแดง ปัดไปมามัน มันบ่ได้มัน สิมาเว้าแค่สิบนาทีสิบห้านาทีเมื่อย เมื่อคิดไว้ขึ้นมาโอ้ย ยามมันใส่ได้บ่ได้คันเฮาบ่ใส่ประโยชน์เนี่ยบ่ ยามมันเว้าบ่ได้ อย่างครูบาอาจารย์อาตมาเห็นหลายรูปแม้แต่พระอาจารย์ มันเรื่องเมื่อคิดเสียดายโอ้ย คือเวลาเดี๋ยวเนี่ยเฮ็ดได้ทำได้บางเทื่อเนี่ย เฮาปล่อยถิ่มหรือว่าบ่สนใจ แม้แต่ร่างกายเฮานี่ คันเมื่อเนี่ยเขาตายไป ทุกอย่างก็จบละ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอันใดก็แล้วแต่บ่ได้ แล้วก็ยังปล่อยวางบ่ได้นำ เพราะอย่างคนบ่ได้ฝึก บ่ได้มีสติปัญญา อยากปล่อยวางก็ปล่อยวางบ่ได้มันมีแต่กิเลสมีแต่ความหลง ฉะนั้นเฮาทั้งหลายนี่เฮาจึงต้องพิจารณารักษากายเจ้าของดูแลเจ้าของสุขภาพกินจังใดนอนจังใด เหตุจังใดบ่ให้มันทำลายสุขภาพอันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรม เพราะว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นการได้ลาภอันประเสริฐ ที่เฮาที่มาสร้างบุญสร้างกุศลมาฝึกมาหัดปฏิบัติให้เกิดสติปัญญา คนอื่นสิดีสิชั่วคนอื่นสิเป็นอย่างใด อันนั้นบางเทื่อก็บ่ได้มีผลหยังกับเฮาหลายดอกอาจสิมีสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นพี่น้อง แต่ว่าบุคคลนอกจากหั้น คันบ่ได้แบบว่ามีสัมมาทิฏฐินี่เฮาบ่ควรที่จะเอาคนเหล่านั้นเข้ามาเป็นเครื่องขวางกัน หรือว่าให้เฮาเสียเวลา ในการที่เฮาจะไปจัดการเขาก็ดีหรือว่าไปทุกข์กับความชั่วของเขาหรือว่าไปทุกข์กับเรื่องที่มันบ่ได้มีผลประโยชน์ทาง บุญทางธรรมทางสติปัญญา บางคนนี่เขาผิดกันอยู่พุ่นเขาผิดกันนำเขา หรือว่าเขามีปัญหากันอยู่พุ่นอยู่ไสก็โมโหล่ะก็ไปผิดกันนำเขา เอามาเว้าเอามาเถียงเอามาคิดเอามาเมื่อยปานเพื่อจะได้เงินเดือน ปานเพื่อจะมีตำแหน่งสูงขึ้นทั้งที่มันไม่เรื่องของเจ้าของ อ่าเอามาโวยวายเอามาแบบโต้เถียงกันมันเป็นอย่างสั้นมันเป็นอย่างซี่บ่น่าสิเป็นอย่างสั้นบ่เป็นอย่างซี่เออคันว่าเราเจ้าของแบบบรรลุธรรมหรือว่าได้เงินค่าเว้าค่าเถียงกัน มีผลประโยชน์มันก็เป็นตาเว้าอยู่ อันนี้ยังเจ้าของก็เมื่อย เสียเวลา แล้วยังผิดกันอีกบัด แทนที่จะเอามาคิดพิจารณาเรื่องเจ้าของนี่เจ้าของมันดีส่ำใด เจ้าของสิละชั่วละอันใดที่มันเป็นเรื่องบ่ดี อันใดที่เขาจะได้ประโยชน์ได้คุณค่าเอามาคิดเอามาพิจารณาให้เจ้าของนี่ มันละชั่วให้มันดีให้มันได้ประโยชน์ ให้มันได้เจริญในธรรมหรือว่าในการดำเนินชีวิต แต่ว่าบางคนนั่นมันไปเมื่อยกับคนอื่นไปเสียเวลากับคนอื่น เถียงกันตาตีตาล้านจนตีกัน ปานเพิ่นสิไปเอียงกับเขาบางเทื่อ เขาคิดกันอยู่ไสหรือว่าเขาแข่งขันกันอยู่ไส หรือว่าเขาเอียงกันอยู่ไสเขาเรื่องของเขามาปาดเป็นเรื่องของเจ้าของ เมื่อยนำเขาเสียเวลานำเขาไปมากก็เดือดร้อนใจเพราะว่าจิตใจเขามันไปยึดมั่นถือมั่นไปทุกข์นำเขาอีก ฉะนั้นเฮาทั้งหลายนี่บุคคลที่สำคัญที่สุดคือโตเฮานี่ พอง่ายว่าเอาตัวเจ้าของให้มันรอด อย่าไปยากกับคนอื่นหลาย บนพ่อมันแม่เฮา มันพี่มันน้องเฮา เขาบ่ได้มาหาให้เฮากิน ที่บ่เดือดร้อนตาตีตาล้านมาเขาในข่าว ในโลกในสังคมอันใดบางเทื่อปานเพิ่นไปเป็นผู้จัดการปานเพิ่นเป็นมี รายได้เขาจึงมาแบ่งให้เพิ่นจังซั่นจังซี่ ปัจจุบันเจ้าของก็ทุกข์คือเก่า อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ย คณะผู้จะจัดการกับเจ้าของอย่างสิเขาก็จะเสียเวลากับคนอื่นเสียเวลากับความชั่วของเขา หรือว่าบางเทื่อแม้แต่เสียเวลากับความดีของเขาข้าจะอันนี้กับเขาหลายเจ้าของบ่เฮ็ดดีคือเขามันก็เลยบ่ได้ดีนำเขา ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงต้องกลับมาเบิ่งเจ้าของให้มันหลายๆ เอาประโยชน์ให้มันได้ ชีวิตเราถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าสุดท้ายก็ให้เข้าใจว่า ชีวิตเรามันบ่เที่ยงมันมีความทุกข์และมื้อหนึ่งเราก็ต้องพยายามปล่อยวางให้มันได้ แต่ว่าการที่เราสิไปสู่ความเจริญหรือว่าไปสู่แบบ มรรคผลนิพพานหรือว่าไปสู่สุคติที่ดีที่งามน่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่อยู่นี้นี่ อยู่ไส อยู่ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในตัวเฮาเนี่ย การเรามีสติในการกำหนดรู้หยุด การปรุงแต่งหรือว่าละความชั่ว ให้เฮาสามารถที่สิทำความดีปล่อยว่างในจิตใจเฮาให้ได้ในแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ หรือว่าแต่ละเรื่องแต่ละคน หรือว่าในทุกขณะ หรือว่าทุกผัสสะที่เกิดขึ้นนี่ ถ้าเราสามารถจัดการได้ทุกขณะทุกผัสสะทุกมื้อ ละชั่วให้ได้ ทำดีให้ได้ปล่อยว่างให้ได้ถ้าเรื่องอนาคตไปศาสนาภพหน้าเวียนว่ายตายเกิดบ่ต้องไปห่วงดอก เพราะว่าอย่างเฮาตัดวัฏสงสารในโตเฮานี่ในจิตใจเฮานี่ ได้หลาย เรียกว่าให้ดับไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ฮอดมื้อสุดท้าย สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเหตุที่ส่งให้เฮา ลดละปล่อยวางตัดวัฏสงสารให้กับจิตใจให้กับชีวิตบ่ให้เฮาต้องไปทุกข์บ่ต้องให้เฮาไปเวียนว่ายตายเกิดอีกหรือว่าหลายบ่ฮู้เบื้องต้น บ่มีท่ามกลางบ่มีที่สุด ถ้าเฮาสิปล่อยวางให้ได้เฮาก็ต้องปล่อยวางแต่ปัจจุบันนี้ให้หลายๆการที่เฮาสิทำดีเพื่อว่าให้เฮาได้เป็นที่พึ่งก็ทำปัจจุบันนี้ให้หลายๆ การเฮาสิบ่อยากตกนรก เฮาก็ต้องละชั่วในปัจจุบันนี้ให้ได้หลายๆที่สุดพุทธเจ้าให้ความสำคัญอยู่สองอย่างที่ชัดเจน หนึ่งคืออย่างหัวปัจจุบัน อดีตลาไปแล้วอนาคตยังมาบ่ทันถึง สองคืออย่างโตเฮานี่ ที่เฮาต้องจัดการกับตนเองให้ได้ ในการที่เฮาที่ต้องได้ประโยชน์ ประโยชน์ตน จากหันกับเฮาซอยคนอื่นได้ก็ ซอยประโยชน์คนอื่น หรือว่าทำประโยชน์ทั้งสองให้มันเป็น ประโยชน์ร่วมกัน ประโยชน์ตนก็ให้ได้ประโยชน์คนอื่นก็ให้ได้ ประโยชน์ปัจจุบันให้ได้เป็นเบื้องต้นแล้วมันก็จะได้ประโยชน์ภายภาคหน้าหรือว่าเป็นประโยชน์ไปจนถึงที่สุดอาตมาขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย